เพี้ยน เพี้ยนไปส่งเฮาแน่ ไปส่งเฮาแน่ผู้บ่าวผู้บ่าวชวนไปเบิ่งหนังอยู่ในเมือง ไปส่งแน่เด้อเพี้ยนเด้อเพี้ยนเลเพี้ยนรัก สิเลี้ยงตำบักหุ่งดอก ไปส่งแน่ ไปส่งเฮาแน่เพี้ยน เร็วๆเร็ว สิไปไสอีกมึงสิไปไสอีก เห็นบ่นี่รถเนี่ย เห็นมีแต่โค้งเนี่ย หาแต่หม่องไปนะมึงนี่เนาะอยู่ซื่อๆบ่เป็นเอารถเป็นหยังเนี่ย เอาสิไปจังใดบันเพี้ยน ไปส่งเนี่ยได้บ่เพี้ยน รถมอเตอร์ไซค์พังกับมีซาเล้งนั่นเด้เพี้ยน เอาซาเล้งก็ได้นะเพี้ยนเนาะนะเพี้ยนเนาะเพี้ยนรักเพี้ยนเด้อไปส่งเฮาเด้อเด้อเพี้ยนเด้อไปส่งในเมืองผู้บ่าวบอกว่า ผู้บ่าวบอกว่า ให้จ่ายเงินให้เขาชวนไปเบิ่งหนัง ไปจ่ายเงินให้เขา <laughs> ไปส่งแน่ไปส่งแน่เดี๋ยวสิเลี้ยงตำบักหุ่งดอกเพี้ยน นะเพี้ยนเนาะอย่าบอกมากหลายไปส่งแน่เด้อ มอเตอร์ไซค์ขี่บ่ได้ก็ขี่ซาเล้งก็ได้ มอเตอร์ไซค์มันขี่บ่ได้ก็เอาซาเล้งไปส่งถามแน่ สิไปหยังก็ดอกกระเดี่ยเงินน่ะมีบ่ เที่ยวเก่ง แต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะหาแต่หม่องไป เบิ่งเนี่ยเนี่ยรถเห็นแต่โค้งนี่สิไปได้จังใดเนี่ย อันเว้าไปแล้วอัน ก็มีให้ยืมก่อนแน่บ่ล่ะเพื่อน <laughs> ยืมก่อนแน่เด้อ มันบ่พอ <laughs> เดี๋ยวสิหามาใส่ดอก ไปหาก้นปูได้คือเก่าแหละเนาะ แล้วสิเอามาคืนดอกนะนะนะเพื่อนนะเอามายืมก่อนนำแน่เด้อ <laughs> สิไปเลี้ยงหนังผู้บ่าวสิไปจ่ายค่าหนังให้ผู้บ่าว <laughs> นะเพื่อนนะนะเพื่อนรักเนาะ แล้วก็ไปไป เนาะไปนะเพื่อนนะถามแน่คือบ่ให้ผู้บ่าวออกให้ ขอบคุณได้หลายเลยเพื่อนเรฟเอาซาเล้งไปก็ได้มอเตอร์ไซค์มันขี่บ่ได้ก็เอาขี่ซาเล้งไปเนาะเออเฮาขี่ซาเล้งเอาซาเล้งไปส่งก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง <laughs> ไปส่งไกลๆก็ได้เดี๋ยวสิย่างไปเอาเองดอก ไปส่งอยู่ไกลๆแล้วก็สิย่างลงย่างเอาหรอกแล้วก็สิบอกซ้ายว่าอันอันทั้งบ้านขี่รถเก๋งมาส่งจังซี่ล่ะเนาะเพื่อนเนาะเอาตามนี้เนาะเพื่อนเนาะเออ โอเคเนาะโอเค โอเคนะ.